ไพศาลลั่นตรงๆ 5 ข้ออุ๊งอิ๊ง เปิดตัวรอบแรกสอบผ่าน ใครประมาทเตรียมรับความพ่ายแพ้นายไพศาลพืชมงคล อดีตที่ปรึกษาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าตามเนื้อผ้า อุ๊งอิ๊งเปิดตัวรอบแรกสอบผ่าน 1. คุณแพทองธารเปิดตัวทางการเมืองครั้งแรกในการประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยที่ขอนแก่นเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2564 ประเมินแล้วสอบผ่านฉลุย 2. ในบรรดาพี่น้องทั้งหมดนั้นคุณแพทองธารสุขุมลุ่มลึกและแหลมคมมากที่สุดได้ความฉลาดจากพ่อได้ความนิ่งและความเด็ดขาดจากแม่และแท้จริงก็สัมผัสการเมืองไทยมาตั้งแต่อายุยังน้อยคือตั้งแต่เมื่อครั้งคมช.รัฐประหารทำให้คุณทักษิณตกจากเก้าอี้สามารถสังเกตและเรียนรู้ประสบการณ์จากเหตุการณ์ได้อย่างลึกซึ้งใครประมาทคุณแพทองธารก็ตกอยู่ในความพ่ายแพ้ตั้งแต่ไก่โหแล้ว 3. คุณอุ๊งอิ๊งมีพรรคพวกเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่มากมีคนรุ่นอาที่ชำนาญทฤษฎีทางการเมืองอย่างช่ำชองอย่างน้อยถึง4คนคือคุณภูมิธรรมคุณหมอมิ้งและคุณหมอเลียบและคุณหมอชลน่านผู้มีอัธยาศัยอันงามแต่คมกล้าส่วนคนรุ่นลุงแกเท่าเหล่าเย่ไปหน่อยและไม่อาจจัดว่าเป็นยอดคนและเป็นคนจำพวก Yes Man เป็นส่วนใหญ่ถ้าแสวงหาคนรุ่นนี้ที่ปรีชาสามารถมาช่วยคิดอ่านวางแผนยิ่งประมาทไม่ได้เลย 4. ในรัฐศกคังซีเข้าสู่อำนาจยังเยาว์มากไม่ถึง10ขวบแต่พอรู้ความก็เสวนาคบหาคน3รุ่นคือรุ่นหนุ่มสาวรุ่นเดียวกันคนรุ่นอาที่ปรีชาสามารถและคนรุ่นลุงที่เป็นนักปราชญ์อีก 4-5 คนจึงสามารถกำราบมหาอุปราชอ้าวป้ายผู้เรืองอำนาจได้สำเร็จและเข้าครองอำนาจอย่างแท้จริงยาวนานที่สุดถึง60ปีนับแต่นี้ไปพรรคก้าวไกลจะเจอคู่แข่งคนรุ่นใหม่ที่น่าเกรงขามยิ่งกว่าพรรคอื่นใด 5. ก็ได้แต่หวังว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งสามารถครองตนสอดคล้องกับวิถีแห่งฟ้าก็จะสำเร็จดังปรารถนาในไม่ช้าไม่นานการใช้สีใหม่ของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่สีท้องฟ้ายามอรุณแต่เป็นสีท้องฟ้ายามใกล้อัสดงเป็นอัปมงคลที่มีผลขั้นปลายวันหนึ่งก็ต้องปรับสีเพิ่มขึ้นแน่นอนและต้องเป็นสีในปูมเดชของอุ๊งอิ๊งนั่นแหละจะคอยดูขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ